ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ร่วมงานศพผู้กองเอตำรวจที่เจอวัยรุ่นขับรถมอเตอร์ไซค์ แหกด่านชนจนเสียชีวิตรับมอบเงิน สามล้านแปดแสน บาท วันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกา พลตำรวจโทกิตธาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า เป็นประธานพิธีสวดพระพิธรรมศพร้อยตำรวจเอกกล้าหาญปาโกวงศ์รองสารวัตร สถานีตำรวจภูธรเมืองลำปางณวัดร่องกอกตำบลบ่อแฮ้วอำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง โดยมีพลตำรวจตรีนพดลกรึงไกร พลตำรวจตรีพรพิทักษ์รู้ยืนยงรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจตรีภูมิปัญญานวัตรกูลพิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางพิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดวัดในสังกัดตำรวจภูธรภาค ห้า อดีตข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่พร้อมตำรวจสังกัดตำรวจภูธรภาค ห้า ร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยตำรวจ กล้าหาญ ถูกวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าด่านพุ่งเข้าชนขณะตั้งด่านตรวจได้รับบาดเจ็บสาหัสเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปางและเสียชีวิต ในเวลาต่อมาเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้พลตำรวจโทกิตธาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ได้มอบเงินสนับสนุนช่วยเหลือในส่วนของตำรวจภูธรภาค ห้า และแจ้งสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ ที่จะได้รับให้กับญาติของผู้เสียชีวิตทราบในส่วนของตำรวจ ตำรวจภูธรภาค ห้า และตำรวจภูธรจังหวัดลำปางรวมประมาณ สามล้านแปดแสน บาท ตำรวจภูธรภาค ห้า จัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อทำความสะอาดฟื้นฟูอาคารที่ทำการหลังจากสถานการณ์เหตุอุทกภัย ในวันอังคารที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พลตำรวจโทกิตธาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจตรีนพดลกรึงไกรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจตรีกิติสกุณีผู้บังคับอำนวยการตำรวจภูธรภาค ห้า พันต้านำกำลังข้าราชการตำรวจสังกัดกองบังคับอำนวยการตำรวจภูธรภาค ห้า พร้อมกำลังบกคพห้า ร่วมกันทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ทำการตำรวจภูธรภาค ห้า ให้อยู่ในสภาพดีเรียบร้อยสวยงาม เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติราชการได้ตามปกติต่อไป ผู้การตำรวจลำพูน ตรวจพื้นที่น้ำท่วมเขตสภ.เมืองลำพูน วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที พลตำรวจตรีบุญวัฒน์เกิดกล่ำผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยพันตำรวจเอกรณชัยรอดลอยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน พันตำรวจโทมาโนชเยี่ยมเจริญ รองผู้กำกับปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูนออกตรวจความสงบเรียบร้อยพบปะให้กำลังใจประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในเขตพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูน ตำรวจเชียงรายร่วมแรงเร่งฟื้นฟูความสะอาดสวนสาธารณะก่อลอยกลับมาสวยงามอีกครั้ง ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย โดยการอำนวยการของพลตำรวจตรีมานพเสนากูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด เชียงรายได้มีการกำลังพลข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย และหน่วยร่วมปฏิบัติ ร่วมกิจกรรมฟื้นฟู หลังน้ำท่วมพื้นที่สวนสาธารณะก่อลอยตั้งที่วันที่ สี่ ตุลาคม หกสิบเจ็ด จนแล้วเสร็จ ในวันที่ แปด ตุลาคม หกสิบเจ็ด น้ำท่วม หกสิบเจ็ด ก่อลอยเชียงราย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจภูธรภาค ห้า